ไอติมเจ้าดัง ขายดีบนยอดเขายัง <laughs> ฮะ เจ้านี้เจ้าดังเลยนะ อร่อยสุดนะ กินนี่ได้กินเข้าไปในฟื้นเลยนะตรงนี้นะ หายเมื่อยหายเพลีย นี่ครับใครๆมาเจาะก็กินกันครับ กับไอติมกับวิวหลักล้านเนาะ หลักล้านหรือร้อยล้าน นี่ครับ ขายดีเทน้ำเทท่า <laughs> ขายดีจริง วิวสวยครับ
ไอติมหลักสิบวิวหลักล้านครับ
ไอติมไอติมไอติมกับกับวิวหลักล้าน ขายดีสุด จากอยู่กรุงเทพก็ไม่อร่อยขี่มากินนี่ก็อร่อย
ก็ต้องขึ้นมากินบนเขา
<laughs> นี่ครับเจ้าของไอติมครับ อย่างหล่อ <laughs> ขายดีมากเลยครับ วันหนึ่งเป็นถังๆไม่พอนะครับ ต้องมาลองต้องมาลอง พิกัดที่ที่ไหนพี่เนี่ย
จุดชมวิวกมสิบสองอุทยานแห่งชาติ
นี่ตามนั้นเลยครับ จุดกมสิบสอง จุดชมวิว
จุดชมวิวกมสิบสองอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
นี่ นี่ครับ ตามนั้นครับนี่ ขายดีครับ
อันนี้ต้นอันนี้ต้นอ่าอินทนินนะครับ
อืม
อินทนิน ครับไม่ใช่ลำไยนะครับ
กินบ่ได้พร้อม
<laughs>
<laughs> ไอติมวิวหลักล้านครับ ตามนั้นครับ นี่ครับวิวธรรมชาติหมอก
ด้านล่างครับที่ผ่านมาบน
มืดตึ๊บมองไม่เห็นทางครับ พี่ติมเขาบอกว่า ไม่ฝนก็หนาวครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เมื่อกี้ยังมองเห็นทางอยู่เลย ครับบรรยากาศ จุดชมวิวนะครับ กับไอติมอร่อยอร่อยวิวหลักล้านครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดินทางต่อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่